สวัสดีทุกคนนะครับ EP นี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาดูการเปลี่ยนสีรองเท้าแบบง่ายๆกันนะครับ ซึ่งรองเท้าที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นรองเท้าที่ใช้งานกันมานานละ ทีนี้มันล้างลำบาก เราก็เลยทำการเปลี่ยนสีมันซะเลยนะครับ โดยที่สีเนี่ยซื้อง่ายๆครับจาก Shopee นะครับ แล้วเราก็นำมาละเลงในรองเท้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเปลี่ยนสีรองเท้าเราเนี่ยมันจะเป็นยังไง หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ไว้มีคลิปใหม่ๆ เราจะมาเจอกันอีกทีนะครับ บ๊ายบาย